ลุยกันต่อใน part ที่สองกับ Through Mud and Blood นะครับ
My granddad fought in the Civil War.
พ่อของฉันเคย รบในสงครามกลางเมือง
Before I left, he told me what it takes to stay alive, but
ก่อนที่ฉัน จะมาพ่อบอกว่ามันง่ายที่จะมีชีวิตอยู่แต่
nothing could have prepared me for what I saw.
ก็ไม่มีอะไรเตรียมฉันให้พร้อมสำหรับสิ่งที่จะเจอได้
New machines of war,
เครื่องจักรสังหารใหม่อย่างรถถัง
like the tank, could sometimes change the battlefield overnight.
ได้เปลี่ยนรูปแบบสงครามในชั่วข้ามคืน
Luckily, they were mostly on our side.
โชคดีที่พวกมันส่วนใหญ่อยู่ข้างเรา
Mostly.
ส่วนใหญ่ ไปครับ ลุยกันต่อใน mission ที่สองครับ Let's go เมืองริเบคอร์ดฝรั่งเศสฤดูใบไม้ร่วง หนึ่งเก้าหนึ่งแปด ช่วงท้ายของสงคราม ฤดูหนาวกำลังมาพวกเยอรมันเสริมกำลังที่แนวและรอให้ศัตรูเข้าไปหาพวกเขา คลื่นของทหารราบล้มตายใกล้แนวคอนกรีตของเยอรมันแผนที่ยังไม่เปลี่ยนแปลงกองพลรถถังอังกฤษที่มีอาวุธหนักและการป้องกันแน่นหนามันคือวีแทงปีศาจเครื่องจักรสงครามมันกวาดล้างสนามเพลาะทำลายแนวลวดหนามรถถังที่ทะลุทะลวงได้ทุกสิ่ง สิบเจ็ด ตุลาคมกองกำลังอังกฤษเตรียมตัวเข้าโจมตีเมืองคัมเบรพร้อมด้วยการสนับสนุนทางรถถังเหล่าผู้บัญชาการเชื่อว่าจะสามารถเข้ายึดได้แต่รถถังวีแทงมีจุดอ่อนอยู่อย่างหนึ่งคือมันไว้ใจไม่ได้ เอ็ดเวิร์ด ครับ ฉันเท้าเส้นตามมา
You miss all the fun.
ก่อนจะพลาดเรื่องสนุก ยิง
Been looking at your papers.
ฉันกำลังรอเอกสารของนาย
Don't worry about me, sir.
ไม่ต้องห่วง ครับท่าน
I'm ready to do my bit for
ผมพร้อมรับใช้กษัตริย์และประเทศแล้วครับ
Listen, son, you find forward and reverse when you're told you'll do all right for me.
ฟังนะนาย ต้องมองไปข้างหน้าและ ขานรับเมื่อฉันสั่ง และนายจะต้องทำมัน เต็มที่เพื่อฉันหยิบพวกมันขึ้นมา
Grab those, would you?
มาเถอะ
Come and meet Big Bess.
ไปเจอกับบิ๊กเบส
Woman of your dreams.
สาวในฝันของนาย
Found our new driver, boys.
หนุ่มๆเราได้พลขับใหม่ ฝ่าโคลนและเลือด อ้าวบ้าเอ้ยโว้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 ไม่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 อย่าสบถ
She does not like it when you swear.
เธอไม่ชอบคำสบถ
Finch.
ฉันฟิน ฉันเอ็ดเวิร์ด
You've done this before.
ไม่เคยขับมาก่อนใช่ไหมอะไรนะไม่เคยขับอะไร
Business with manners.
ทำหน้าที่ของนายไปเถอะแม็กมานัส
Listen, don't worry.
เอาล่ะไม่ต้องห่วง เธอจะทำตามนาย
She'll look after you, yeah?
All right, boys.
เอาล่ะหนุ่ม ๆนี่คือเรื่องสำคัญ
This is the big one.
Our orders
เราได้รับคำสั่ง
are to punch through the German line,
ให้ฝ่าแนวของพวกเยอรมัน
destroying artillery positions as we go, Finch.
ทำลายตำแหน่ง ของปืนใหญ่ ฟินช์ ครับผม
After that,
จากนั้น
we'll advance on the French town
เราจะ รุกคืบเข้าสู่เมืองคัมเบรของฝรั่งเศส
of Cambrai, where I have been assured there is wine, women and song.
ได้รับ การยืนยันมาว่ามีไวน์
So you should enjoy that.
สาวๆ และเพลง คงทำให้พวกนายสนุกแน่ฮะแม็กมานัสคงไม่สนุก
Ah, McManus Jesus.
พระเจ้าเราจะรอดไหม
Are we in safe hands or what, boys?
เนี่ย
All right.
ใจเย็นแม็กมานัส
Remember, boys,
จำไว้จงทำหน้าที่ของตัวเอง
do your jobs, take care of each other.
ดูแลกันและกัน
Big Bess will take care of you.
และบิ๊กเบสจะดูแลพวกนายเอง
May Lord have mercy on our souls.
ขอให้พระเจ้าเมตตาวิญญาณของเรา
We'll get through this together, right, Edwards?
เราจะฝ่ามันไปด้วยกันพร้อมไหมเอ็ดเวิร์ด
Right, sir. Go ahead, driver!
พร้อมครับ เดินหน้าเต็มกำลังพลขับ มาแล้วครับได้เวลาขับรถถังฮะ นกนั่นกำลังลอกคราบ
That damn bird is shedding.
ผลัดขนแม่มนัสผลัดขน
I'll pluck every feather off that damn...
ฉันจะถอนขนทุกเส้นมันเอง
Easy there. That pigeon could save your life.
ใจเย็น นกนั่นอาจช่วยชีวิตเรา มันคือช่องทางสื่อสารเดียวของเรา
It's our only line of communication. You good up there, Edward?
แนวเคเมดเวิร์ด
Yes.
ครับ เริ่มเข้ามือแล้ว
Starting to get the hang of it. What'd you do back home?
ก่อนหน้านี้นายทำอะไรมา
Drove.
คนขับ
Car.
รถยนต์น่ะ
I was a chauffeur.
พนักงานขับรถ
All stop.
หยุดก่อน
This is far enough.
มาถึงแนวแล้ว ฐานราบจะ
Infantry will go on the first whistle.
บุกตอนเสียงนกหวีด แรกแล้วเราค่อยตามไป
Then we follow. Heavens above.
ข้างบน นั่นนายเห็น
You ever seen anything like this?
อะไรแบบนี้ไหม
I have, I'm sorry to say.
เคยแต่ไม่ขอพูดแล้วกัน
Listen, we're going to cut down the guns up by that windmill.
ฟังนะ เราจะ ถล่มปืนที่อยู่ด้านบนของกังหันลมนั่น โอเคครับนายอยู่ตรงนั้นนะฮะกังหันลม
Give our boys some room.
อ่ะเสียงนกหวีดมาแล้วครับ ขับได้หรือยัง โอเคมาแล้วครับได้เวลาไปยึดเขตกังหันนะครับ
That's our cue.
สำหรับรถถังที่เราขับนี้นะครับมันจะชื่อว่า Mark วัน บี Tank นะฮะคือเนื่องจากสงครามโลกครั้งที่หนึ่งเนี่ยทั้งฝ่ายพันธมิตรและก็เยอรมันต่างก็ขุดแนวสนามเพาะนะครับแล้วก็ตั้งการป้องกันอย่างดีนะครับ
See that tank, Edward?
ทำให้บุก กันได้ยากนะฮะดัง นั้นทางอังกฤษ
Don't get us stuck in the mud like that.
จึงได้คิดค้นรถถังขึ้นมานะครับซึ่งมันก็ คือ Mark วันบี
They got one of ours!
Tank ที่ เราขับอยู่ตอนนี้นะครับ
Eyes front, try!
ติดตั้งปืนใหญ่ขนาด ห้าสิบเจ็ดมิลลิเมตรนะครับแล้วก็ปืนรองเป็นปืนกลนะครับที่ชื่อว่า Hotchkiss นะครับ อยากรู้หน้าตาเป็นไงให้ไปดูคลิปแรกครับปืนกระบอกแรกที่ตัวเอกเราถือฮะ ที่มันจะมีแม็กสไลด์อยู่ด้านข้างนะครับนั่นครับปืน Hotchkiss เป็นปืนรองนะครับเจอแล้ว ปืนใหญ่เหมือนกันเอาเรียบร้อยแตกครับ
Kingdom come! Keep your eyes peeled for more of those guns, lads.
โอเค แสดงว่าศัตรูหลักที่เราต้องมองหาตอนนี้คือพวกปืนใหญ่นะครับที่จะถล่มรถถังของเราได้นั่นเองฮะ เดินด้านต่อเลยนะครับ ซ้ายมีไหม นั่นไงซุ้มเจอแล้วครับ
Move and get a clear shot of those Field gun.
สวย
Appreciate the bigger target, new boy!
อ่ะเจอแล้วไอ้พวกปืนกลแอบอยู่ตรงนี้นะครับแตก ข้างบนมีกระบอกหนึ่งนะฮะ
Field guns are shredding their outfit.
สวย เรียบร้อยครับ
Look where that shot came from.
เข้าไปยึดเลย
Then let them have it. The more wire we can clear, the faster our men can move up.
อ่ะจุด อยู่ตรงนี้ครับ เตรียมตัวรับมือกับทหารราบฮะ มีไปเติมมีไปเติม ปืนมันไม่ยอมพังนะครับ พวกเยอรมันก็เลยไปตรงปืนเอ้าสวยเด้ ไปครับดัน นี่แหละครับข้อดีของรถถังนะฮะฝ่าแนวสนามเพาะเอาไปได้ง่ายๆเลยครับ
Hold position here. Clean out all the German guns.
เอาละเจอ แต่ทหารราบนะครับยังไม่เจอปืนใหญ่ เก็บก่อนครับ ไปขวามือปืนกลยังไง
They're putting up a heck of a fight!
เกราะเราหนานะครับปืนลูกปืนธรรมดายิงไม่เข้าครับระวังปืนใหญ่อย่างเดียวขวามือถอยนิดนึงฮะ สวย วิธีปืนมันได้แค่นี้ครับต้องถอยไปยิง ไปไหนล่ะ ตายหนึ่ง โอเคครับสวยงาม สวยงาม สบายเลยครับเอ้าเจอแล้วนี่ไงปืนใหญ่ ยังไม่โดนครับเหลือย้อยนิดนึง สวย
Field gun!
เฮ้ยระเบิด โดนโดนโดน
Boys are moving up!
มาเรื่อยๆเติม
Continue suppressing fire.
เรื่อยๆ
Keep them on their heels.
กำลังยึดอยู่นะครับต้องรอเวลาแป๊บนึง อย่าอีกนะ หนีจะหนี ยังไง โอเคครับ
Fritz is on the retreat! That's it.
มีไหมมีไหม นี่ไงเจอแล้วครับ ให้สูงไปนิดนึง นี่น่าจะโดนนะครับ เยี่ยมโดนแล้วฮะ
Keep pushing, boys.
สวยงาม อ่ะยึดจุดต่อไปครับจุด บี เห็นนะ
Got it!
เรียบร้อยครับแตกเลย ทำลายป้อม เอาได้ด้วยสวยครับเยี่ยมอย่างนี้ฐานราบสบายเลยฮะ เอาแล้วนี่ไงสิ่งที่เปลี่ยนสงครามในช่วงข้ามคืนนะครับ จากขุดสนามเพาะอยู่กันเป็นปีๆนะเจอรถถังเข้าไปทีเดียวนี่วงแตกเลย เห็นละเป็นกล สวยครับพังละ
Jimmy's down!
ต้องคอยมองหา นี่ไงเจออีกกระบอกนะครับ เยี่ยม
Hit!
เดินหน้าโตเลยเพื่อน ดันไป
We're moving slow.
ดันไป
Finch, what's the matter? Engine's fine, sir. It's the mud.
ต้องมองหาครับขึ้นเนินมาน่าจะเจอนะครับปืนใหญ่ โอเคเก็บฐานราบก่อน เยอะ มากเยอะมากเยอะมาก
Hold here and clear the area. Sure our boys have time to move up.
เห็นแล้วครับอยู่นี่อยู่นี่กระบอกหนึ่ง สวยเรียบร้อย
Gun is down!
ไข่ควางระเบิดมาเห็นแล้วครับกระบอกสองอยู่ขวา
Still running!
เดี๋ยวรอควันมันจางนิดนึง นี่ไง เห็นแล้วครับ เต็มเต็ม
Gun down!
ตายเลย ไหนอีก เหมือนจะได้ยินเสียงปืนใหญ่อยู่นะครับแต่ยังหาไม่เจอว่าอยู่ตรงไหนนะครับ ยิงฐานราบไปก่อนแล้วกัน เรียบร้อยครับตาย โอเคสบายเลยอย่างนี้ อะไร มาข้างล่างอีกตัวหนึ่ง
Maintain covering fire! The lad's still pushing up!
มันมีตัวมาทับเขตเกตไม่ขึ้นอ่ะขึ้นแล้วครับ ขอยิงทิ้ง กำลังเข้ายึดนะฮะนี่ธงอังกฤษกำลังขึ้นเลยครับ ไม่ยิงล้อ เรียบร้อยเลย ยึดได้แล้วฮะ
Kick your country, lad! Good job! But remember, the day's still young.
เตรียมตัวเคลื่อนไป จุด ซี ไปเลยเพื่อนดัน
Heading for the ruins, clearing a path for the infantry.
ซ้ายหนึ่งกระบอกนะครับปืน ใหญ่ แต่เราไม่เห็นจุดไปก่อนแล้วกันครับ ให้ซากพวกนี้บังไปก่อนข้างหน้า เต็มเต็ม
Target down!
ดูจะเงียบๆข้างหน้าอ้าวยิงไม่เข้ายังไงอ๋อปืนกล อื้อ ซ่านัก ไปไหนล่ะเพื่อน มีซ้ายกระบอกหนึ่งนะ ครับ
Get us out of this sludge!
อ้าวมีคนไปใช้กระบอกเดิม ยัดเข้าไปเลย
One less M G. Machine gun, let's tear it apart!
นี่ครับซ้าย แตกซะ สงสัยยิงไม่พังนะครับปืนกลพวกนี้ต้องรีบยึดแล้วครับ
There's a field gun!
ดันมา เพื่อน
Hold this position, mop up the remaining Jerrys.
เต็มเต็ม สบายครับเริ่มยึดได้แล้ว รอดูก่อนนะ ครับ
Stay focused, boys.
มาแล้วครับดันดันกลางมาแล้วดันกลางมาแล้ว
He's having a right to do. Don't mess with the pigeon, Pritchard. It's our only link back to headquarters.
ยิงฟรีเลยอย่างนี้
Edwards, how about you?
มีปืนใหญ่ถล่มเอ้าเห็นแล้วครับทางขวา
Steady your hands.
กระบอกแรกโผล่มาแล้วยังไง
Save the fun and games for when we arrive at Camp
แตก เลยครับ รู้เรื่อง
Boys.
ซ้ายกระบอกหนึ่ง เจอตำแหน่งแล้ว แตก
Field gun is clear!
มีอีกไหมครับ ข้างหน้า เห็นแล้ว สวย
That field gun right up!
น่าจะหมดแล้วครับเอ้ยข้างหน้ามาอีก เอ้าไอ้บ้าเอ้ย รถถัง สี่สิบเจ็ด วี ของเยอรมันมาตายแล้วครับ รถถังเราสู้ไม่ได้นะฮะ เกราะของเราหนาแค่สิบหกมิลนะครับของเขาหนาสามสิบมิลนะครับแต่ปืนเนี่ยเท่ากันฮะห้าสิบเจ็ดมิลลิเมตร ต้องยิงจุดอ่อนตรงนั้น ไม่ได้อีกบอกแล้วว่าเกราะมันหนาไอ้บ้าเอ้ยทำไงดีเนี่ยนี่ไงรู เห็นรูแล้วครับรูซ้ายมือ ยิงเข้ารูอ่ะเข้าครับสวย รถถัง สี่สิบเจ็ด วี คันนี้มันเป็นรถถังที่ไปถอดแบบของอังกฤษนี่นะครับ คือพูดง่ายๆคือเยอรมันสร้างมาสู้นะครับ
Raining fire!
เอซ่อมก่อนนะฮะ เอ้าปืนใหญ่มาอีกเดี๋ยวสิซ่อมก่อน อุตส่าห์ฆ่าไอ้ตัวบิ๊กได้
I need you out there.
ใจเย็นใจเย็น
Take a look. Watch your
อย่าเพิ่งเคลื่อนนะซ่อมก่อนซ่อมก่อน
Lend him a hand.
เอามีกระสินครับ โอเค มาไอ้เบิร์ด ไอ้เบิร์ด ไหวไหมไหวพวกแน่ใจนะแน่ ฟิน ฟินรีบซ่อมสิวะ ฟินตายแล้ว เอาตายแล้วยังไงในทีนี้โอเคครับเราเก็บเครื่องมือได้ ต้องซ่อมเองแล้วมา โอเคเสร็จเรียบร้อยไปครับได้เวลาเดินหน้ากันต่อ ไอ้บ้าเอ้ยเสียเพื่อนไปคนหนึ่งแล้วครับผมไม่รู้ว่าฟินตำแหน่งอะไรนะครับเพราะว่าในรถถังจะมีผบรถนะครับมีพลขับนะฮะซึ่งเราเป็นพลขับนะครับแล้วก็มีพลยิงแล้วก็มีพลบรรจุนะครับ ผมไม่รู้ว่าแม็กมานัสเนี่ยเป็นเป็นน่าจะเป็นพลยิงนะฮะเราน่าจะเสียพลบรรจุไปนะครับ ข้างหน้านั้นใช่ไหม โอเคเคลียร์ตรงนี้ก่อนนะครับ สวย เดี๋ยวรอดูนะครับ ใช่ครับขวามือ นี่ไงไม่โดน เรียบร้อยแตกไหมเนี่ยน่าจะแตกนะครับมันขึ้นเป้าขาวแล้ว ยังไง เจอแล้วครับตำแหน่งตรงนี้ สวย น่าจะพัง ขวามือมีกระบอกนะครับแต่เราไม่เห็นตำแหน่ง โถไปก่อนแล้วกันนะครับ นี่กระบอกหนึ่ง มองหน้าหาซุ้มอย่างเดียวตอนนี้ อะไรเลย โอเค บ้าเอ้ยเอ้าอยู่นี่เองครับเจอแล้วแตกไปเลย เดินหน้าดันไป เห็นตำแหน่งเป้าหมายแล้วครับ ปืนใหญ่ของฝ่ายเยอรมันนะที่เราต้องมาทำลาย สามกระบอกครับ ต้องระวังปืนใหญ่ให้ดีเจอแล้วนี่ไงกำลังหันมาเลย ตรงนี้กระบอกหนึ่ง เตรียมตัวยิง สวย มีนี่กระบอกหนึ่งขวาแป๊บหนึ่ง นี่ครับ พัง น่าจะหมดแล้วนะฮะ โหตรงนี้ที่เดียวมีสามกระบอกเอาเรื่องได้เวลาทำลายปืนใหญ่ครับ เรียบร้อยไหม เสร็จภารกิจครับ
Great job, lads.
พังได้แล้ว
Let's find the rest.
อ๋อยังมีส่วนที่เหลืออีกนะครับมีอีกมีอีก ยังไม่จบยังไม่จบ เห็นแล้วครับสี่กระบอกเรียงกัน สวย เคแตกไปสอง
That's two. Keep at them.
ยังไม่โดนครับเผื่ออีกหน่อย เรียบร้อยย้อยโดน จบภารกิจไปอีกหนึ่งจุด
One. Village is ours.
ทีนี้ไปจุดดีต่อครับ ไปยึดนะฮะไปยึดไปยึด
Two.
ไปยึดฟาร์มของวิลลี่ คือกระสุนห้าสิบเจ็ดมิลลิเมตรเนี่ยมันยิงไม่ตรงนะครับเราต้องเผื่อย้อยนะ ก็กะจังหวะยากนิดนึงนะครับ โห ทางโคตรโล่ง ยังไงล่ะทีนี้ จับตาดูให้ดีครับเห็นแล้วท่าหนึ่งกระบอก จะไกลไปนะครับ นี่ไงเจอแล้ว ไอ้ฐานป้อมมัน ฐานราบเราจะได้ดันได้นะครับลองดูนะ โดนเอ้าโดนสวยเด้ เฮ้ยขวา เอ้าไอ้บ้ารถถังฝรั่งเศสยังไงเอ้าทีเดียวแตกเลยครับ
Keep up that light tank!
ยังไม่ตาย อีกที โคตรแข็ง จะเอามันคนละไซส์ไอ้น้อง เมื่อกี้เป็นรถถังของฝรั่งเศสนะครับจริงๆแล้วเป็นฝ่ายเดียวกันนะฮะผมก็งงเลย นี่มันเป็นรถถังที่ชื่อว่าเรโน เอฟ ที สิบเจ็ด นะครับ สงสัยเยอรมันยึดได้ ใกล้ถึงจุดแล้วครับ จับตาดูปืนใหญ่ให้ดี มีฐานราบนะ ซัดก่อนเลยซ้าย อยู่ไหนเอ่ย เจอแล้วครับนี่ไงซุ้มมัน
That gun and move!
เอาเรื่อง คนที่ยิงปืนเนี่ยวิ่งหนีไปแล้วฮะเหลือแต่ปืนแต่เราก็ทำลายไว้ก่อนนะครับ เกิดมีคนไม่เนียน
Give 'em hell, lads! We're taking this position!
มา ไปไหนล่ะโอ้ระเบิดมือเอ้าข้างหน้า ตรงนี้เลยเหรอ บางทีมันก็ใกล้เกิน มาฮะ รอดูมีปืนใหญ่มีอีกไหม เงียบๆซ่อมก่อนแล้วกันนะครับ มาแล้วมาแล้วเคลียร์ก่อนโอเค ซ่อมต่อครับ มาแล้วซ้ายมือตัวหนึ่งซ่อมแป๊บ อ่ะเรียบร้อยเต็มครับพร้อม ลุย
Good job, lad!
มีปืนใหญ่ยิงจากด้านหน้านะครับ แต่เรายังไม่สนใจฮะ หลายกระบอกกันเลยเนี่ยปืนใหญ่อะ นี่เลยครับ ใส่กระบอกนี้ก่อน ไม่โดนเผื่อสูงอีกนิดนึง
Keep pushing on, lads! We've soon taken this spot!
เรียบร้อย ข้างหน้าเจอแล้วครับ อันนี้ไม่ใช่นะนี่ปืนใหญ่เวทนะครับ นี่ไงกระบอกนี้ตั้งนานแล้วเนี่ย เรียบร้อยทีเดียวแตก
Splinters!
ตรงนี้ป้อมมัน อืม พังเลยไหมยัง ย้ำ แตกข้างหน้าเห็นแล้วครับนี่เลยไอ้กระบอกนี้ สวยทีเดียว
Punch it, Edwards!
เคลียร์แล้วครับไป บุกต่อเพื่อน เหยียบข้ามรถเกวียนโคตรเอา
Can take that!
บวกกันเลยเพื่อน คือเรียกว่ามันจะรอดหรือไม่รอดนะฮะโอ้โหจุกโคตรดี ยิงมาตรงไหนครับ ยังไม่เห็นปืนนะฮะ ไปต่อครับตามถนนไป อืมลมโคลนลมโคลนติดหนืดนิดนึง เอามาแล้ว สี่สิบเจ็ด วี คันที่สอง รู้จุดอ่อนด้านหน้าแล้วเฟ้ยยิงยัดเข้ารูอย่างเดียวครับ รูซ้ายมือนี่แหละเอาโดนทุกเม็ด สวยเลย จัดไปอีก ข้ามหัวพลทหารไป ยังไม่แตกนะครับ เรียบร้อยระเบิดครับ จริงๆจุดอ่อนรถถังนี่อยู่ตรงส่วนท้ายนะเกราะจะหนาน้อยสุดแต่เราไม่มีเวลาไปขนาดนั้นนะฮะ ยัดเข้ารูเลยดีกว่านะครับ โคตรเอาเกราะหนาสามสิบมิล เอานี่ไง พังไว้ก่อนเลยฮะ มีอีกไหมมองหาก่อนนะครับ นี่ไงป้อมมัน
Target destroyed!
เทซ้ายมือยิงอีกทีจริงๆมันแตกไปแล้วฮะกันเหนียว มาถึงแนวสะพานแล้วครับ ต้องระวังปืนใหญ่ มีฐานราบอยู่ตรงสะพานสวยครับ ขวามือเห็นแล้วปืนใหญ่ เรียบร้อยเก็บไปหนึ่งซ้ายเอาโดนโดนก่อน ได้เด้ เคลียร์ ไปครับดันข้ามแนวสะพานไป
Clear the bridge of any German defences!
ข้างหน้ามีปืนใหญ่นะครับ สามกระบอก ไปเพื่อนดันเลย ยิงไม่โดนติดเสาสะพานอ่ะตายแล้วครับ คนนี้ยังไง คนนี้ยังไง ยังไงเอาวิ่งอย่างนี้เสร็จดิครับ เรียบร้อยเคลียร์ครับ ด้านหน้าเห็นแล้ว เสร็จไปหนึ่งกระบอกครับ จะหลบไปไหนเลย กระบอกนั้นยิงได้ไหม ได้ครับเหลือกระบอกสุดท้าย โดนระเบิดมือนิดหน่อย ลุยต่อครับ นี่เห็นละขวามือไม่สนใจครับ ทำภารกิจหลักเลยตอนนี้ ให้ทหารราบจัดการไปที่เหลือเก็บตก โอ้โหโคนโคตรหนา จะไปไหนแล้ว เอาติดครับเหมือนจะไปไม่ได้ อืม
They were waiting for us. Get us moving!
เอาติดครับติด
Traction! Push him back, lads!
เอายิงไม่เข้าอีกยังไง เอาอ๋อมีคันซีน ฉุดไม่ขึ้นผมขยับรถไม่ได้ เร็วเข้าเร็วเข้าพัว พิเชต พิราบ คุณบ้าไปแล้วเหรอคุณจะทำให้เราโดนฆ่า เอ็ดเวิร์ดข้างหลัง เอ็ดเวิร์ด เอ็ดเวิร์ดจับนกพิราบ อย่าทำจับนกพิราบ ฆ่าตัวตายชัดๆคุณจะระเบิดเราทุกคน มันคือโอกาสเดียวแม็กมานัส เอ็ดเวิร์ดจับนกพิราบ อย่าทำอย่าฟังชายคนนั้น ถ้านายปล่อยนกนั่นนายจะฆ่าเราทุกคนเอ็ดเวิร์ด นี่คือคำสั่ง เอ็ดเวิร์ด ปล่อยนก นี่คือคำสั่งนายเข้าใจไหม
Do you understand me?
ครับ ครับ
Edward! Release the pigeon!
มาแล้วครับได้เวลาบังคับนก ช่องทางสื่อสารในสงครามโลกครั้งที่หนึ่งของฝั่งอังกฤษก็คือนกพิราบนี่แหละฮะ แต่ในรถถัง สี่สิบเจ็ด วี ของเยอรมันมีอุปกรณ์สื่อสารแล้วนะครับแต่สมัยนั้นของฝั่งพันธมิตรยังไม่มีนะครับเพราะมันเป็นต้นแบบจริงๆฮะเป็นรถถังคันแรก มาฮะ ได้เวลาส่งข้อความครับเครื่องบินร่วงต่อหน้า เป็นข้อความอะไรบางอย่างนะครับไปถึงจุดกองบกนะฮะ ต้องลองดูครับ ชมวิวของ พื้นที่สงครามไปด้วยนะครับ เรียกว่าไม่เหลือซากกันเลยดีกว่านะฮะในเขตที่สงคราม เรียกว่ายับนะครับยับจริงๆ อ่ะเหมือนจะถึงแล้วครับ มีข้อความเข้ามา คำสั่ง คำสั่งยิงครับ จากทาวเซน คำสั่งยิงด่วนที่สุด แนวเส้นสามหกสี่สอง ยิง
Here it comes, boys.
ลูกปืนมาแล้ว ดีใจที่ได้ร่วมงานหนุ่มๆ
Nice serving with you, lads. You have the look of the devil, Townsend.
คุณยังโชคดีจากปีศาจเทาเส้น
Is that right?
ใช่เหรอ
All we got out here is
เราจะออกไปจากนี่
blind orders
ถึงจะไม่มีคำสั่งก็เถอะ
and chance.
และมันคือโอกาส
Which you'll do for us first, you reckon?
ซึ่ง เราจะทำมันใช่ไหมคุณนักคิดฉันเบื่อขี้ฟ้านายแล้วแม็กมานัส
I'm sick of your weapon. Aye, aye, son.
ตามนั้นครับ
Edward, start it up.
เอ็ดเวิร์ดสตาร์ทรถถัง ครับ ท่อน้ำมันแตก
Big Bess. <laughs> Give us a break.
โอ้บิ๊กเบสให้เราพักบ้างเถอะ
Give us a break.
ให้ได้พักบ้าง
Come on.
เร็วเข้า เร็วเข้า
Come on.
หยุด
Stop.
หยุด
Stop, Big Bess. Stop.
บิ๊กเบสหยุด
Stop. It stopped.
หยุดแล้ว
Are you just gonna stand there?
จะยืน เซ่ออีกนานไหม
Ah, hell.
อ้าให้ตาย
There's fog up ahead.
หมอกเต็มไปหมด
I can't see more than twenty yards.
ไม่เห็นเกินระยะยี่สิบหลาเลย
We're pushing through.
เราจะขับฝ่าไป
Edwards, I'll drive. You jump out and scout ahead.
เอ็ดเวิร์ดฉันขับเอง นายไปสำรวจข้างนอก
Don't be a hero, lad.
อย่าทำตัวเป็น ฮีโร่แค่ทำตามหน้าที่
Just do your job. Let's all get through in one piece, eh?
ให้เราได้รอด ไปเป็นๆถ้า
If
นายเจอปัญหา
you get into trouble, we'll be right behind you, lad.
เราจะ สนับสนุนนายจากด้านหลัง ภารกิจไปมาแล้วนะครับ เอาไว้ไงเดี๋ยวเรามาลุยกันต่อใน part หน้าแล้วกันนะครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมฮะ แล้วพบกัน สวัสดีครับ bye ครับ